สวัสดีครับ ผมบ่าวอีสานขึ้นถิ่นเนาะครับ มื้อนี้ผมก็สิมาเฮ็ดบ่อเลี้ยงแหนแดงเนาะครับเนาะ สิเฮ็ดบ่อปูผ้าพลาสติกครับ เพื่อว่าให้มันกักเก็บน้ำได้ครับ เพราะว่าดินตัวนี้มันเป็นดินทรายนะครับเนาะ ถ้าเราเติมน้ำลงไปเลยนี่ แป๊บเดียวครับน้ำก็หายไปเลย ฉะนั้นผมถึงจะปูผ้าพลาสติกครับได้สั่งซื้อมานะครับเนาะ ตัวนี้หน้ากว้าง 3.6 คูณ 10 เมตรนะครับเนาะ จากทางอินเทอร์เน็ตนะครับ แหนแดงนี่ก็เป็นที่ฮู้กันอยู่นะครับ ว่าเป็นพืชเฟิร์นน้ำลอยน้ำมหัศจรรย์นะครับเนาะ มีประโยชน์หลายอย่าง ทั้งเลี้ยงปูเลี้ยงปลา หรือว่าสิเลี้ยงไก่ก็ได้ครับ เลี้ยงเป็ด หรือว่าจะเอามาเฮ็ดปุ๋ยก็ได้ครับ สารพัดประโยชน์นะครับเนาะ สำหรับแหนแดงนี่ผมสิเอามาปล่อยนี่ก็สิเป็นแหนแดงของกรมวิชาการเกษตรนะครับเนาะ ที่เพิ่นพัฒนาขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้เราก็มาถึงวิธีการเฮ็ดบ่อก่อนเนาะครับเนาะ บ่อผมก็สิขุดประมาณความกว้างนี่ก็ประมาณเมตร 20นะครับเนาะ ยาวนี่ก็8 เมตร 8.5 ครับสำหรับบ่อนี่ ที่จริงมันก็สิเหลือหลายอยู่หรอกครับหน้ากว้าง เพราะว่าผมสั่งมามันหน้ากว้างมันบ่ได้กำหนดนะครับเนาะ เขากำหนดไว้ 3.6 อาจจะเหลือนะครับเนาะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับ สั่งมา ตัวนี้ก็บ่แพงปานใดครับ สำหรับการขุดบ่อนี่ก็ต้องเฮ็ดให้มันเรียบที่สุดเท่าที่เฮ็ดได้นะครับเนาะ เพราะว่ามันจั่งสิสม่ำเสมอ ผมก็สิเอาความลึกของบ่อผมอยู่ประมาณแค่ 30 เซนนี่ครับ ฟุตเดียว แล้วก็ตรงขอบเฮ็ดเป็นคันคูนะครับเนาะ อันนี้ก็สิมีร่องเนาะ เป็นร่องไว้ครับ เพื่อว่า เราดึงผ้ามาเราสิได้เอาดินถม เพื่อมันความหนาแน่นนะครับเนาะ ก็เฮ็ดเป็นประมาณนี้ครับ ครับ เมื่อเราขุดเรียบร้อยแล้ว ปรับคันให้เรียบแล้วครับเราก็ปูเลยครับ ครับเวลาเราปูเรา เฮ็ดเป็นร่องอย่างนี้นะครับเนาะร่องล็อกถม ร่องลงไปประมาณบักจกหนึ่งนี่นะครับ ผมใส่ขุดหนึ่งจอบ เนี่ยครับ เพราะว่ามัน สิได้มั่นคงนะครับเนาะมันสิได้อยู่ดี อันนี้ของผมมันก็ หน้ากว้างมันกว้างเกินไปนะครับจริงๆเอาแค่นี้ก็พอแล้ว แต่ว่าผมสั่งมาเขาหน้ากว้างเขา 3.6 นะครับ แต่ว่าหลุมแหนแดงนี่ผมต้องการแค่เมตร 20มันก็เลยมีผ้าเหลือซ้ำเนี่ยผมก็เลยเอาขึ้นมาอีก ล็อกหนึ่งพอดีครับ หลักสำคัญสิเฮ็ดให้มันใส่ได้ดนก็คือว่าพวก เศษมงเศษไม้เราต้องเก็บออกดีๆนะครับเฮ็ดให้ผิวเรียบแต่ว่าของผมก็บ่ค่อยเรียบปานใดปูคนเดียวมันปูลำบาก ปัจจัยสำคัญที่เฮ็ดให้ บ่อเราอยู่ได้ดนก็คือว่า พลาสติกนี่ครับ พยายามเปิดน้ำให้มันท่วมนะครับส่วนอยู่ข้างบนนี่ก็ต้องเอาดินถมนะครับเนาะ ถมบ่ให้มันโดนแดดโดยตรงนะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็กำลังสิถมดินครับ ม้วนคู่นี้ก็สิ ถมไปเบิดนะครับเนาะ ครับหลังจากเขาปูพยางแล้วนะครับเนาะ ก็เอาดินผสมปุ๋ยคอก ลงไปในบ่อนะครับเนาะประมาณ5 เส้นครับ แหนแดงนี่เขาสิมักปุ๋ยคอกนะครับเนาะ ปุ๋ยขี้งัวแห้งนะครับ บ่ต้องหมักครับใส่ได้เลยครับ ครับหลังจากปล่อยน้ำใส่เต็มแล้วเนาะครับเนาะ บัดนี้เราก็สิมาปล่อยแหนเนาะครับ อันนี้ผมก็เปิดน้ำล้นเพิ่นนะครับ น้ำก็เปิด ออกมาล้นขึ้นไปแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ สำหรับแหนที่ผมใส่ผมจะใส่ถังสีครับถังสีประมาณ 8-9 ลิตรนี่แหละครับถังเดียวก็พอครับ ทิ้งลงไปเลยครับ ตบตบตบ สำหรับพวก เศษฝุ่นเศษหยังผมก็ปล่อยไว้ครับแล้ว ถึงเวลามันก็สิ จมของมันเองเนาะครับเนาะ นี่ครับก็ปล่อยให้มันกระจายทั่วไปครับ ขนาดไหนมันบ่ลอย มันหงายอยู่ เราก็เอามือตบๆ ให้มันลง ให้มันลอยดีๆ ครับ พลิกขึ้นมา ครับผมก็ได้ปล่อยแหนแดงแล้วเนาะครับเนาะ หนึ่งถัง ถังประมาณถังสีขนาดกลางนะครับ ถังสี 8-9 ลิตรนี่แหละครับ ก็กินพื้นที่ของบ่อไปก็ประมาณ 50% ได้อยู่ครับ ตอนนี้ก็กระจายกระจายไปแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้อาทิตย์หนึ่งจั่งมาเบิ่งกันครับว่าจะเต็มบ่อบ่เนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้เราก็ปล่อยแหนแดงมาได้ประมาณ 7 มื้อแล้วครับ ครบ 7 มื้อแล้วครับ ตอนนี้แหนก็ขึ้นเต็มคลองแล้วเนาะครับเนาะ เต็มบ่อที่เราเฮ็ดไว้แล้วครับ นี่ครับ แหนแดงนี่เป็นพืชที่แบบว่าเจริญเติบโตเร็วเนาะครับเนาะ แพร่ขยายพันธุ์เร็วครับ เหมาะที่จะเลี้ยงไว้สำหรับเป็นอาหารสัตว์ หรือว่าสิเอาไว้เฮ็ดปุ๋ยก็ได้เนาะครับเนาะ ประโยชน์หลายอีหลีครับ แหนแดงครับ นะครับ แค่อาทิตย์เดียวครับ เต็มบ่อครับ หลังจากนี้เราก็สิตักไปใส่เรื่อยๆครับ ตักไปให้ปลาบ้าง ไปเฮ็ดปุ๋ยบ้างนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ